สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read Me Something ที่นี่เราจะอ่านอะไรบางอย่างให้คุณฟัง เพื่อให้คุณคิดมากขึ้นกับชีวิตของตัวเอง วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง การเยียวยาเริ่มต้นจากการฟัง ข้อคิดจากภาพยนตร์เรื่อง Inside Out หลายครั้งเราอาจมองว่า อารมณ์คือศัตรูที่ทำให้เราทุกข์ ความโกรธที่ร้อนแรง ความเศร้าที่บีบหัวใจ ความกลัวที่ทำให้ถอยหลัง หรือแม้แต่ความกังวลที่ไม่รู้จะหยุดยังไง แต่ความจริงแล้ว อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่มาทำร้ายเรา อารมณ์คือเพื่อนที่กำลังพยายามบอกความจริงบางอย่าง ซีรีส์นี้จะชวนคุณเรียนรู้ว่า การฟังอารมณ์คือก้าวแรกของการเยียวยาใจ เหมือนที่ภาพยนตร์ Inside Out เคยเล่าให้เราเห็นว่า แม้แต่ sadness ที่ใครๆ ก็อยากผลักออกไป จริงๆ แล้วก็มีหน้าที่สำคัญที่ทำให้เราเติบโต 1. อารมณ์คือเพื่อนไม่ใช่ศัตรู เวลาที่พูดถึงคำว่า อารมณ์ หลายคนจะนึกถึงสิ่งที่ทำให้เราเสียสมดุล ความโกรธที่เผลอทำให้เราพูดแรงๆออกไป ความเศร้าที่ทำให้เรารู้สึกหมดแรง ความกลัวที่ทำให้เราถอยจากสิ่งที่อยากทำ หรือแม้แต่ความกังวลเล็กๆ ที่กัดกินใจจนเราเหนื่อย เพราะแบบนี้หลายคนเลยคิดว่า อารมณ์คือศัตรู เป็นสิ่งที่ต้องกด ต้องกำจัด ต้องห้ามโผล่มา แต่ความจริงแล้ว อารมณ์ไม่ใช่ศัตรูเลยครับ อารมณ์คือเพื่อนที่มาทำหน้าที่ส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า ข้างในใจเรากำลังเกิดอะไรขึ้น ในหนัง Inside Out เราจะเห็นว่าในหัวของไรลี่ เด็กผู้หญิงวัย 11 ขวบ มีอารมณ์หลักๆ อยู่ 5 ตัว คือ Joy Sadness Anger Fear และ Disgust ช่วงแรก Joy พยายามจะเป็นผู้นำตลอดเวลา เพราะคิดว่าหน้าที่ของเธอคือทำให้ไรลี่มีความสุขเท่านั้น ส่วน Sadness กลับถูกมองว่าเป็นตัวป่วนทำให้สถานการณ์แย่ลง เธอถูกกันออกไปตลอดเวลา แต่สิ่งที่หนังค่อยๆเผยคือ ความเศร้าไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ไรลี่อ่อนแอ แต่มันคือเพื่อนที่มาช่วยบอกว่า ไรลี่กำลังเสียบางสิ่งที่สำคัญไป และความเศร้านั่นเองที่เปิดทางให้คนรอบข้างเข้ามาโอบกอดและช่วยเยียวยาเธอ ถ้าไม่มี sadness ไรลี่ก็คงไม่รู้จักวิธีขอความช่วยเหลือ และคนรอบข้างก็คงไม่เข้าใจว่าเธอกำลังเจ็บปวดแค่ไหน นี่คือตัวอย่างชัดๆเลยครับว่า อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่คอยบอกเราว่า หัวใจของคุณต้องการอะไร Plus อารมณ์เท่ากับสัญญาณเตือน ถ้าเปรียบง่ายๆ อารมณ์ก็เหมือนไฟเตือนในรถยนต์ ไฟไม่ได้ขึ้นมาเพราะเกลียดเรา แต่ขึ้นมาเพราะบอกว่า คุณต้องดูแลบางอย่างแล้วนะ ความเศร้าบอกว่า คุณสูญเสียสิ่งที่มีค่า ความโกรธบอกว่า คุณรู้สึกถูกละเมิดหรือไม่ยุติธรรม ความกลัวบอกว่า คุณอยากปลอดภัยกว่านี้ ถ้าเรากดไฟเตือนทิ้งไม่สนใจมัน รถก็อาจพังลงจริง ๆ เช่นเดียวกันกับการกดอารมณ์ ทำไมเรามักคิดว่าอารมณ์เป็นศัตรู เพราะเวลาอารมณ์โผล่มา มันทำให้เราไม่สบายใจ เราเลยอยากหนี แต่แท้จริงแล้ว หน้าที่ของมันคือการเตือนไม่ใช่การทำร้าย ดังนั้นก้าวแรกของการเยียวยาใจ คือการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เคยคิดว่า อารมณ์คือศัตรู ให้กลายเป็นอารมณ์คือเพื่อน เพราะเมื่อเรายอมฟังและเข้าใจ เราจะเห็นว่าอารมณ์กำลังบอกสิ่งสำคัญที่สุดเกี่ยวกับเราเสมอ 2. ทำไมการยอมรับอารมณ์คือตัวช่วยไม่ใช่การอ่อนแอ ในสังคมทุกวันนี้ เรามักถูกสอนทางอ้อมให้เข้มแข็งตลอดเวลา เช่น อย่าร้องไห้ อย่าโกรธ อย่ากลัว พูดง่ายๆ คือ ให้เก็บอารมณ์เอาไว้ข้างใน แล้วแสดงออกมาเฉพาะด้านที่ดูดีเท่านั้น แต่ความจริงคือ การยอมรับอารมณ์ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอเลย ตรงกันข้าม มันคือก้าวแรกของความแข็งแรงจริง ๆ ในเรื่องเราจะเห็นจอยพยายามกีดกัน sadness ออกไปตลอด เพราะเชื่อว่าถ้าปล่อยให้ sadness เข้ามา ไรลี่จะทุกข์ จะเสียหาย จนเกิดความปั่นป่วนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่พอถึงฉากสำคัญ ไรลี่นั่งร้องไห้ในอ้อมกอดพ่อแม่ เราเห็นเลยครับว่า sadness มีบทบาทสำคัญที่สุด เพราะมันคือสะพานที่เชื่อมไรลี่กับครอบครัวทำให้พ่อแม่รับรู้ว่าเธอกำลังเจ็บปวด และรีบเข้ามาโอบกอด ถ้าไม่มีการยอมรับ sadness ช่วงนั้น ไรลี่อาจยังเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว และรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าเดิม นี่คือการยอมรับอารมณ์ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะเผชิญความจริง และเมื่อเราเผชิญความจริง เราจะเริ่มเข้าใจอารมณ์ เห็นความต้องการลึกๆของมัน และค่อยๆ เยียวยาใจได้จริง 3. กลไกของการกดอารมณ์ ยิ่งหนี ยิ่งเจ็บ มนุษย์เรามีแนวโน้มอยากหนีจากสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจ เวลารู้สึกโกรธก็พยายามกลั้นไว้ เวลารู้สึกเศร้าก็พยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก หรือเวลารู้สึกกลัว ก็พยายามแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในสั่นไปหมด แต่ปัญหาคือ อารมณ์ที่ถูกกดไม่ได้หายไปไหน มันสะสมอยู่ข้างในและกลับมาแรงกว่าเดิม ในเรื่องเราจะเห็นจอยพยายามปิดกั้น sadness ตลอด ไม่ให้แตะปุ่มควบคุม ไม่ให้ยุ่งกับความทรงจำดีๆ เพราะกลัวว่า sadness จะทำให้ทุกอย่างพัง แต่ผลที่เกิดขึ้นคือ ยิ่งจอยห้าม sadness เท่าไหร่ ปัญหาก็ยิ่งบานปลายมากขึ้น ความทรงจำที่เคยสดใส กลายเป็นสีเศร้า ไรลี่ยิ่งสับสนและโดดเดี่ยว เพราะอารมณ์ที่แท้จริงของเธอไม่ได้ถูกปล่อยออกมา นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดมากเลยครับว่า การกดอารมณ์ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันทำให้หัวใจเราหนักขึ้นเรื่อยๆ plus กลไกของการกดอารมณ์ในชีวิตจริง กดอารมณ์เท่ากับกดความจริง เวลาเราบอกตัวเองว่า อย่าร้อง ทั้งที่ข้างในปวดใจจริง ๆ เรากำลังโกหกตัวเอง และนั่นทำให้เราไม่สามารถแก้ไขที่ต้นเหตุได้ อารมณ์ไม่หายแต่เปลี่ยนรูป ความเศร้าที่ถูกกดไว้ อาจกลายเป็นความเครียดสะสม ความโกรธที่ถูกกดไว้ อาจระเบิดออกมาในรูปแบบการประชด หรือทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ยิ่งกด ยิ่งใช้พลัง เหมือนการพยายามกดลูกโป่งในใต้น้ำ ตอนแรกอาจกดได้ แต่ยิ่งนาน แรงดันยิ่งมาก และสุดท้ายมันจะเด้งขึ้นมาแรงกว่าเดิม หลายคนเคยเป็นใช่ไหมครับ เวลามีเรื่องเสียใจ เราพยายามเก็บไว้ไม่ร้อง แต่พออยู่เงียบๆ กลับร้องไห้หนักยิ่งกว่าเดิม หรือบางครั้งเก็บความโกรธไว้ในใจนานๆ จนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แตกร้าว เพราะเราไม่เคยปล่อยให้ความรู้สึกนั้นถูกพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา ดังนั้น กลไกของการกดอารมณ์คือ ยิ่งหนีมันยิ่งเจ็บ การพยายามกดอารมณ์ ไม่ต่างอะไรกับการซ่อนขยะไว้ใต้พรม มันอาจหายไปจากสายตาชั่วคราว แต่กลิ่นและปัญหายังอยู่ และสุดท้ายก็จะทำให้เราทนไม่ไหวอยู่ดี เหมือนใน Inside Out ที่สอนเราว่า แทนที่จะกดอารมณ์ทิ้ง เราควรให้มันได้มีพื้นที่ได้ทำหน้าที่ของมัน แล้วเราจะค่อยๆคคลายความเจ็บปวด และกลับมาหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง
4. วิธีฟังอารมณ์ตัวเอง การสังเกตความรู้สึกและร่างกาย หลายครั้งที่เราพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไร จริงๆ แล้วอารมณ์มันมีอยู่ครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่เคยฝึกฟังมันเท่านั้นเอง การฟังอารมณ์ตัวเองไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องใช้การสังเกต 3 อย่างหลักๆ คือ ความคิด ความรู้สึก และร่างกาย คลัน ฟังความคิด เวลาอารมณ์มา ความคิดจะเป็นสิ่งแรกที่เปลี่ยน เช่น ตอนโกรธ ความคิดวนอยู่กับความไม่ยุติธรรม ตอนเศร้า ความคิดมักย้อนกลับไปหาสิ่งที่หายไป ตอนกลัว ความคิดไปโฟกัสที่อนาคตแย่ๆ ที่ยังไม่เกิดขึ้น การจับสัญญาณจากความคิดจะทำให้เราเริ่มเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังโกรธ หรือจริงๆ ฉันกลัวอยู่นะ คลัน 2. ฟังความรู้สึกในใจ ความรู้สึกเป็นภาษาที่ตรงกว่าความคิด เพราะมันไม่ต้องใช้เหตุผล เช่น ความว่างเปล่า ความอ้างว้าง ความไม่มั่นคง สิ่งเหล่านี้บอกเรามากกว่าที่คิด ในหนัง Inside Out เราเห็นได้ชัดว่าแต่ละอารมณ์มีเสียงของมันเอง เช่น Anger พูดเสียงดัง หงุดหงิดตลอดเวลา Fear คอยตะโกนเตือนให้ระวัง Sadness พูดช้าๆ หนักๆ สิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนการฟังความรู้สึกของเราเอง คลัน 3. ฟังร่างกาย อารมณ์ไม่ได้อยู่แค่ในหัว แต่มันสะท้อนออกมาที่ร่างกายเสมอ เวลากลัว หัวใจเต้นแรง มือเย็น เวลาโกรธ ตัวเกร็ง หน้าร้อน เวลาเศร้า ไหล่ตก ร่างกายอ่อนแรง ร่างกายคือแผนที่ที่บอกเราได้ชัดมากว่าอารมณ์ไหนกำลังอยู่กับเรา ฉากที่ไรลี่เผชิญความกดดันใหม่ๆ ในเมืองใหญ่ เราเห็น Fear ทำงานทันที ร่างกายไรลี่เกร็ง ไม่กล้าสบตาใคร พูดติดติดขัดขัดๆ นี่แหละครับ คือภาพแท้จริงของการที่อารมณ์สะท้อนออกมาที่ร่างกาย คลัน วิธีฝึกง่ายๆ หยุดสัก1 นาที เวลารู้สึกไม่สบายใจ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไร ลองจับว่าใจฉันกำลังรู้สึกแบบไหน ฟังร่างกายว่ามีสัญญาณตรงไหนที่เปลี่ยนไป เพียงเท่านี้เราจะเริ่มฟังอารมณ์ได้ชัดขึ้น การฟังอารมณ์ตัวเองคือก้าวสำคัญของการเยียวยา เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนกำลังอยู่กับเรา เราก็ไม่รู้จะปลอบหรือดูแลใจยังไง เหมือนใน Inside Out ที่แต่ละอารมณ์มีเสียง มีบทบาทของมันเอง ถ้าเราเปิดใจฟัง เราจะเริ่มเข้าใจ และเมื่อเข้าใจแล้ว การเยียวยาก็จะเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ 5. การเชื่อมโยงอารมณ์กับความต้องการที่แท้จริง เวลาที่เราเจออารมณ์รุนแรง เช่น โกรธ เศร้า หรือกลัว เรามักจะหยุดแค่ตรงนั้น แล้วปล่อยให้มันครอบงำเราไปทั้งวัน แต่ความจริงคือ อารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่จุดจบ มันคือประตูที่พาเราไปสู่สิ่งที่หัวใจต้องการจริง คลัน อารมณ์คือกระจกสะท้อน ลองคิดแบบนี้ครับ อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นกระจกที่สะท้อนสิ่งสำคัญในใจเรา โกรธ อาจสะท้อนว่า ลึกๆแล้วคุณอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่า หรืออยากได้ความยุติธรรม เศร้า มักสะท้อนถึงการสูญเสียสิ่งที่เรารัก ความผูกพัน หรือสิ่งที่เคยทำให้เรามีความหมาย กลัว ชี้ว่าเรากำลังต้องการความปลอดภัย ความมั่นคง หรือการยืนยันว่าเราจะไม่ถูกทอดทิ้ง สุข แสดงว่าเรากำลังอยู่ใกล้สิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่า และความต้องการแท้จริงของเรา ถ้าเราแค่จมอยู่กับอารมณ์ เราจะทุกข์ แต่ถ้าเรามองทะลุผ่านอารมณ์ เราจะเจอความจริงที่ซ่อนอยู่ ในเรื่อง Inside Out มีฉากที่ Sadness แตะไปที่ความทรงจำของไรลี่ ภาพที่เคยสดใสกลับเปลี่ยนเป็นเศร้า ตอนแรกจอยโกรธมาก คิดว่า Sadness ทำลายทุกอย่าง แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่ Sadness ทำคือการเผยให้เห็นว่าไรลี่โหยหาความรักและการอยู่ใกล้ครอบครัว ความเศร้าไม่ได้ทำลายไรลี่ แต่มันกำลังบอกว่า ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องการที่สุดไม่ใช่การวิ่งหนีไปที่ไหน แต่คือการได้กลับบ้าน กลับไปหาความผูกพันที่เติมเต็มใจจริง ๆ นี่คือตัวอย่างชัดเลยครับว่า อารมณ์คือป้ายบอกทาง ไม่ใช่กำแพงขวางทาง คลัน การเชื่อมโยงในชีวิตจริง เวลาโกรธ สมมุติคุณโกรธเพื่อนที่ผิดนัด ความจริงแล้ว คุณอาจไม่ได้โกรธแค่เรื่องเวลา แต่สิ่งที่คุณต้องการคือ การให้เกียรติและการรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ เวลาเศร้า ถ้าคุณเศร้าเพราะความสัมพันธ์จบลง ความต้องการที่ซ่อนอยู่คือ การเชื่อมโยงและการมีคนอยู่เคียงข้าง เวลารู้สึกกลัว ถ้าคุณกลัวอนาคต กลัวล้มเหลว ความจริงคือ คุณอาจต้องการความมั่นใจ หรือความมั่นคง เพื่อให้ก้าวไปได้ทำไมเราถึงมองไม่เห็นสิ่งนี้ เพราะเวลาที่อารมณ์มา มันเหมือนหมอกหนาทึบปกคลุม เราเลยมองไม่เห็นว่าเบื้องหลังหมอกนั้น มีภูเขา มีเส้นทาง มีทิศทางที่ชัดเจน การฟังอารมณ์จึงไม่ใช่การจมอยู่ แต่คือการพยายามมองทะลุหมอก เพื่อหาความต้องการที่แท้จริง คลัน วิธีฝึกเชื่อมโยงอารมณ์กับความต้องการ เวลามีอารมณ์แรงๆ ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า อารมณ์นี้กำลังบอกอะไรฉัน แท้จริงแล้วฉันอยากได้อะไร เขียนลงกระดาษ เช่น ฉันโกรธเพราะฉันอยากให้เขาเห็นคุณค่า สังเกตว่าความต้องการนั้นเป็นเรื่องอะไร ความรัก ความยุติธรรม ความมั่นคง หรือการยอมรับ การเขียนแบบนี้ช่วยให้เราเห็นชัดว่า อารมณ์คือแค่สัญญาณ ความต้องการที่ซ่อนอยู่ต่างหากคือสิ่งที่เราต้องดูแล คลัน ภาพเปรียบเทียบ อารมณ์ก็เหมือนสัญญาณไฟบนถนน
ไฟแดงไม่ได้มีไว้ทำให้เราหยุดตลอดไป แต่บอกว่า หยุดก่อนนะ มีบางอย่างที่ต้องระวัง ถ้าเราไม่เข้าใจไฟแดง เราจะโมโหว่าทำไมต้องหยุด แต่ถ้าเราเข้าใจ
เราจะรู้ว่าไฟแดงช่วยเราจากอันตรายได้ ดังนั้น อารมณ์แต่ละอย่างคือประตูที่พาเราไปเจอความต้องการที่แท้จริงในใจเราเอง ความโกรธพาเราไปหาความยุติธรรม ความเศร้าพาเราไปหาความรักและการเชื่อมโยง ความกลัวพาเราไปหาความปลอดภัยและความมั่นคง เหมือนที่หนัง Inside Out แสดงให้เราเห็นว่า แม้แต่ Sadness ก็ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายไรลี่ แต่เพื่อบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเธอคืออะไร การเข้าใจอารมณ์จึงไม่ใช่การจมอยู่กับมัน แต่คือการมองทะลุผ่านมันไปสู่สิ่งที่หัวใจเราโหยหาจริง ๆ 6. การใช้ความเข้าใจอารมณ์ในการเยียวยาและสร้างชีวิตที่สมดุล หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า อารมณ์แต่ละอย่างไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่มาส่งสัญญาณ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้อะไรจากความเข้าใจนี้ เพื่อเยียวยาใจ และทำให้ชีวิตเราสมดุลขึ้นได้อย่างไร เข้าใจ ยอมรับ เยียวยา กระบวนการมันเริ่มง่าย ๆ ครับ เข้าใจ รู้ว่าอารมณ์ไหนกำลังเกิดขึ้น และมันกำลังบอกอะไรเรา ยอมรับ ไม่ต่อต้าน ไม่กดไว้ แต่เปิดพื้นที่ให้มันได้อยู่ เยียวยา ตอบสนองต่อความต้องการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอารมณ์นั้น นี่คือวงจรของการเยียวยาจากภายใน ในตอนท้ายของเรื่อง ไรลี่ตัดสินใจสารภาพกับพ่อแม่ ว่าเธอรู้สึกคิดถึงบ้านเก่า เศร้า เหงา และไม่รู้จะปรับตัวยังไง นั่นคือช่วงที่เธอยอมรับ sadness อย่างเต็มที่ ผลลัพธ์คืออะไรครับ พ่อแม่โอบกอดเธอทำให้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลับมาแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญที่สุด ไรลี่เริ่มรู้ว่าทุกอารมณ์มีที่ของมัน แม้แต่ sadness ก็จำเป็นต่อการเติบโต นี่คือภาพสวยงามที่สะท้อนว่าการยอมรับและเข้าใจอารมณ์ คือก้าวแรกของการเยียวยาจริงๆ ท้าท้าย วิธีนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หยุดเพื่อฟังตัวเอง เวลารู้สึกไม่ดี อย่ารีบไถมือถือหรือหาอะไรกลบ ลองเงียบ 2-3 นาที ฟังว่าตอนนี้หัวใจกำลังพูดอะไร ให้พื้นที่กับอารมณ์ ถ้าอยากร้องไห้ให้ร้อง ถ้าอยากเล่าให้ใครฟังให้เล่า เพราะการปล่อยออกมาคือการระบายไม่ใช่ความอ่อนแอ หาความต้องการที่ซ่อนอยู่ เช่น ถ้าโกรธ คุณอาจกำลังต้องการการเคารพ ถ้าเศร้า คุณอาจกำลังต้องการการปลอบโยน ถ้ากลัว คุณอาจต้องการความมั่นใจ ตอบสนองด้วยการดูแลตัวเอง ไม่ใช่รอให้คนอื่นมาดูแลเท่านั้น แต่คุณสามารถเริ่มต้นด้วยตัวเอง เช่น เขียนบันทึก ฝึกหายใจลึกๆ หรือพูดดีกับตัวเอง ภาพเปรียบเทียบ อารมณ์เหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้านเรา บางคนเราอยากต้อนรับอย่าง Joy บางคนเราไม่อยากเจออย่าง Sadness หรือ Anger แต่ทุกแขกต่างก็มาพร้อมของฝากของตัวเอง ถ้าเราไล่แขกออกไป เราก็จะพลาดของฝากนั้น แต่ถ้าเราเปิดประตู ต้อนรับและฟัง เราจะได้เรียนรู้สิ่งสำคัญจากพวกเขาเสมอ ท้าย สมดุลไม่ได้หมายถึงไม่มีอารมณ์ หลายคนคิดว่าชีวิตสมดุลคือการไม่มีโกรธ ไม่มีเศร้า ไม่มีผิดหวัง แต่ความจริงไม่ใช่เลยครับ สมดุลคือการที่เรารู้จักทุกอารมณ์ และใช้มันอย่างถูกที่ถูกเวลา ความโกรธกลายเป็นพลังผลักดันให้เราลุกขึ้นปกป้องสิ่งสำคัญ ความเศร้ากลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ความกลัวทำให้เราระมัดระวังและวางแผนรอบคอบ ความสุขเติมพลังให้เราอยากก้าวต่อ ทุกอารมณ์มีบทบาทของมันทั้งนั้น ดังนั้นการใช้ความเข้าใจอารมณ์ในการเยียวยาใจ ไม่ใช่การกำจัดอารมณ์ลบ แต่คือการเห็นคุณค่าในทุกอารมณ์ และใช้มันเป็นเข็มทิศนำทางชีวิต เหมือนที่ไรลี่เรียนรู้ในตอนจบของ Inside Out ว่าชีวิตที่สมดุลไม่ใช่ชีวิตที่มีแต่ joy แต่คือชีวิตที่เปิดพื้นที่ให้ sadness fear anger และ disgust ได้มีที่ยืนด้วย เพราะทุกสิ่งนี้รวมกันคือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ข้อคิดปิดท้าย ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางผ่านโลกของอารมณ์ ทั้งมุมที่เรามักเข้าใจผิด และมุมที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของมันมากขึ้น จากการเรียนรู้ทั้งหมด สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ การเยียวยาใจไม่ได้เริ่มจากการหาวิธีหนีออกไปข้างนอก แต่มันเริ่มจากหันกลับมาฟังข้างในตัวเราเอง ท้าย อารมณ์คือภาษา อารมณ์ทุกอย่างคือภาษาที่หัวใจใช้สื่อสารกับเรา ความโกรธพูดว่าฉันต้องการความยุติธรรม ความเศร้าพูดว่าฉันกำลังสูญเสียสิ่งสำคัญ ความกลัวพูดว่าฉันอยากปลอดภัย ความสุขพูดว่าฉันอยู่ในที่ที่ใช่สำหรับฉัน ถ้าเราไม่ฟังภาษานี้ เราก็เหมือนพ่อแม่ที่ไม่ฟังลูก ลูกจะร้องดังขึ้นเรื่อยๆ จนบ้านทั้งหลังปั่นป่วน แต่ถ้าเรายอมฟังความสงบก็จะกลับมา สิ่งที่หนังทำได้ดีมาก คือการทำให้อารมณ์กลายเป็นตัวละครที่เรามองเห็นชัดๆ Joy Sadness Anger Fear Disgust ทั้งหมดไม่ได้มาเพื่อทำลายไรลี่ แต่ต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง และบทสรุปที่สวยที่สุดคือ เมื่อไรลี่เรียนรู้ที่จะยอมรับ sadness เธอก็กลับมามีสมดุลในชีวิตอีกครั้ง นี่แหละครับ คือสารสำคัญว่าการเยียวยาไม่ได้มาจากการกดหรือไล่อารมณ์ออกไป แต่มาจากฟังและยอมรับมัน ท้าย การฟังอารมณ์คือการฟังตัวเอง เวลาที่เราเลือกจะฟังอารมณ์ แท้จริงแล้วเรากำลังเลือกจะฟังตัวเอง ฟังความต้องการ ฟังความเจ็บปวด ฟังความหวัง และฟังความจริงของชีวิตเราเอง และเมื่อเราเริ่มฟัง เราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะอย่างน้อยที่สุดเรายังมีตัวเราเองที่ฟังอยู่ การเยียวยาไม่ได้แปลว่าทำให้ทุกอย่างหายไป แต่คือการทำให้ใจเรากลับมาสมดุลพอที่จะอยู่กับมันได้ เราไม่ต้องไล่เศร้าออกไป แต่เรียนรู้จะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน เราไม่ต้องดับโกรธให้หายไป แต่ใช้มันเป็นพลังสร้างการเปลี่ยนแปลง เราไม่ต้องลบความกลัว แต่ใช้มันเป็นสัญญาณเตือนให้เราระมัดระวัง นี่คือการใช้ทุกอารมณ์เป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องต่อสู้ ท้าย สรุปส่งท้าย เพราะฉะนั้นข้อคิดปิดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ Healing starts from listening inside out. การเยียวยาเริ่มต้นจากการฟังภายใน เมื่อเราฟังอารมณ์ เรากำลังฟังหัวใจ เมื่อเราฟังหัวใจ เรากำลังฟังตัวเอง และเมื่อเราฟังตัวเอง เราก็กำลังคืนความรักและความเข้าใจกับชีวิตเรา และนี่ก็คือซีรีส์ Inside Out เข้าใจอารมณ์คือก้าวแรกของการเยียวยาใจ ที่เราได้เดินทางไปด้วยกัน สิ่งที่อยากฝากทิ้งท้ายคือ อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกดทิ้งหรือหนีหาย แต่คือสิ่งที่เราต้องฟังและเข้าใจ เพราะทุกอารมณ์คือภาษา โกรธบอกเราว่าเราอยากได้ความยุติธรรม เศร้าบอกว่าเราให้คุณค่ากับความรัก กลัวบอกว่าเราอยากปลอดภัย และสุขบอกว่าเรากำลังอยู่ใกล้สิ่งที่มีความหมาย การเยียวยาไม่ได้เริ่มจากการหนีออกไปหาคำตอบภายนอก แต่เริ่มจากฟังภายในตัวเราเอง Healing starts from listening inside out. ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ